สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมซิดนีย์ FC ทีมจากประเทศออสเตรเลีย คู่แข่งของทัพแข้งเทพ True Bangkok United ในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมกันในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมซิดนีย์ FC ทีมในศึกเอลีกออสเตรเลีย เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเมืองซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย พวกเขาเป็นสโมสรที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2004 โดยมีสนามเหย้าคือ Allianz Stadium ที่มีความจุ 42,500 ที่นั่ง ในช่วงเวลาที่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมานั้น พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่สถาปนาตัวเองเป็นทีมระดับท็อปของประเทศได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้เวลาเพียงแค่ 2 ฤดูกาลก็สามารถคว้าแชมป์เอลีกแชมเปี้ยนชิพมาครองได้เป็นสมัยแรกของสโมสรในฤดูกาล 2006 ต่อจากนั้นพวกเขาก็ได้แชมป์รายการนี้เพิ่มอีก 4 สมัย ในฤดูกาล 2010 2017 2019 และ 2020 รวมเป็น 5 สมัย และคว้าแชมป์เอลีกพรีเมียร์ชิพได้อีก 5 สมัย คว้าแชมป์ออสเตรเลียคัพอีก 2 สมัย รวมถึงเคยคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอล OFC Club Championship หรือว่าในศึกชิงแชมป์สโมสรทวีปโอเชียเนียก่อนที่ออสเตรเลียนั้นจะย้ายมาเข้าร่วมโซนเอเชียได้ 1 สมัยด้วยกันในปี 2005 โดยณปัจจุบันนั้นซิดนีย์ FC ได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของอูฟุก แตเล่กุนซือชาวออสเตรเลียวัย 48 ปี คุมทีมอยู่ เขาเริ่มงานกุนซือจากการคุมทีมชาติออสเตรเลียในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในปี 2016 จากนั้นเขาไปรับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชที่ซิดนีย์ FC ในปี 2018 จากนั้นเขาไปรับงานเฮดโค้ชที่เวลลิงตันฟีนิกซ์ในปี 2019 ก่อนที่ในปี 2023 เขาจะกลับมารับงานที่ซิดนีย์ FC อีกครั้งหนึ่งในฐานะเฮดโค้ชและคุมทีมยาวมาจนถึงปัจจุบัน ในผลงานของอูฟุกแตเร่ในการคุมทีมซิดนีย์ FC นั้น เขาคุมทีมลงสนามไป 51 นัดรวมทุกรายการ พาทีมชนะ 24 นัดเสมอ 10 นัด และแพ้ไป 17 นัด โดยแผนที่เขาใช้นั้นมักจะเป็นระบบ 4-2-3-1 เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุกดุดัน เกมรับช่างมัน เกมรุกพวกเขานั้นหลากหลายมาก เขาทำทุกวิธีการ ทั้งลูกครอสด้านข้าง การเจาะเข้ากลาง จ่ายบอลทะลุหลังลายเกมรับ ใช้ความสามารถผู้เล่นในการเข้าทำ รวมถึงการเพรสซิ่งแดนบน เกมรุกพวกเขาครบเครื่องมากๆ แต่เกมรับค่อนข้างรั่วไหล กองหลังค่อนข้างช้า ประกบตัวไม่ค่อยดี และชอบเสียประตูง่ายๆดื้อๆให้เห็นอยู่ตลอด ในส่วนของตัวผู้เล่นของซิดนีย์ FC นั้นชุดใหญ่ประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 1 แอนดรูเรดเมเน่ ผู้รักษาประตูวัย 36 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 10 นัดเสียไป 18 ประตูเก็บคลีนชีทไม่ได้เลย เขาเคยติดทีมชาติออสเตรเลียไป 4 นัด เสียประตูไป 1 ประตูเก็บได้ 3 คลีนชีทเขาเป็นผู้รักษาประตูมือเก๋าสูง 194 เซนติเมตร เขาเป็นผู้รักษาประตูมือ 2 ของทีม จุดเด่นของเขานั้นเป็นคนที่ตัดบอลลูกกากะได้ดี เขามีจุดเด่นที่การยืนตำแหน่งและเป็นคนที่มี leadership ในทีมสูงมาก ในเกมรับเขาคอยสั่งการได้อย่างยอดเยี่ยม มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 12 แฮร์ริสัน เดวินิต เมียเรสผู้รักษาประตูวัย 28 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 14 นัดเสียไป 18 ประตูเก็บได้ 5 คลีนชีทเขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมณขณะนี้ เขาเป็นผู้รักษาประตูรูปร่างใหญ่สูง 190 เซนติเมตรทำให้เขานั้นมีจุดแข็งที่การตัดบอลลูกกาอากาศได้ดี เขามีปฏิการเซฟที่ดีมากๆ รวมถึงการบิวอัพจากแดนหลัง เขาทำได้ค่อนข้างดีด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 30 กัส โฮเอฟรุตผู้รักษาประตูวัย 18 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว เขาเป็นประตูดาวรุ่งรูปร่างดีที่สูง 191 เซนติเมตร เขาเพิ่งถูกดันขึ้นชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นี่เอง แต่ว่าในนัดที่พบกับ BU ทั้ง 2 เกมนั้น เขาจะไม่ได้ลงสนามแน่นอน เพราะตอนนี้ตัวเขานั้นอยู่ที่ประเทศจีน เตรียมทำศึกฟุตบอล U20 ชิงแชมป์เอเชียกับทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เขานั้นมีชื่อติดทีมชุดนั้นไปด้วย เรามาต่อกันที่กองหลังกันบ้างมีทั้งหมด 9 คนประกอบด้วยหมายเลข 3 อารอนเกิร์ตเซนเตอร์แบ็กวัย 23 ปี โดยฤดูกาลนี้นะเขาลงสนามไป 8 นัด ซึ่งแน่นอนว่าคนนี้แฟนบอลชาวไทยคงรู้จักกันพอสมควรแล้ว เพราะตัวเขานั้นเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ที่เคยมีข่าวว่าทีมชาติไทยนั้นจะดึงเขามาร่วมทีมในช่วงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ตอนที่มาโน่โพลกิ้งนั้นคุมทัพช้างศึกอยู่ แต่น่าเสียดายที่ทำเรื่องเอกสารไม่ทัน เลยไม่ได้เห็นเขานั้นสวมชุดยูนิฟอร์มช้างศึก เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กรูปร่างดีสูง 188 เซนติเมตร เขานั้นสามารถขยับไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับจำเป็นได้ด้วย แต่น่าเสียดายที่ก่อนเกมนัดที่พบกับ BU นั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บหนักจากการฝึกซ้อมด้วยอาการบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักทำให้เขานั้นต้องพักยาวหลายเดือน เลยทำให้ตัวเขานั้นอดโชว์ฟอร์มให้มาซาดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนปัจจุบันได้เห็นเลย เรามาต่อกันที่หมายเลข 4 จอร์แดน คอตนี่เพอร์กิน แบ็กซ้ายวัย 22 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 20 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขานั้นเป็นแบ็กรูปร่างดีที่สูง 189 เซนติเมตร เขามีจุดเด่นที่เล่นได้หลายตำแหน่งทั้งเซนเตอร์แบ็กและขึ้นไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้ เขามีความแข็งแกร่งการครอสบอลที่ได้ลุ้น และการเติมขึ้นไปทำประตูจากลูกโหม่ง set play มาต่อกันที่หมายเลข 5 อเล็กซ์ แกรนท์เซนเตอร์แบ็กวัย 31 ปีชาวออสเตรเลีย เขานั้นเพิ่งย้ายมาร่วมทีมซิดนีย์ FC เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง เลยยังไม่ได้โอกาสลงประเดิมลงสนามให้กับทีมเลย ก่อนหน้านี้นั้นเขาลงเล่นให้กับเทียจินจินเหมินในไชนีสซูเปอร์ลีก โดยเขาลงสนามไป 15 นัดทำไป 2 ประตู เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กรูปร่างใหญ่สูง 191 เซนติเมตร เขามีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งเข้าปะทะหนักหน่วงและเล่นลูกกาอากาศได้ดี มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 16 โจเอล คิง แบ็กซ้ายวัย 34 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 19 นัด ทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติออสเตรเลียไป 4 นัด โดยเจ้าตัวนั้นเป็นฟูลแบ็กรูปร่างดี สูง 179 เซนติเมตร เขาสามารถถอยไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ ซึ่งเขามีจุดเด่นที่การครอสบอลจากด้านข้าง มาต่อกันที่หมายเลข 21 แซค เดเคซุส แบ็คขวาวัย 19 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 9 นัดสูง 173 เซนติเมตร และสลับไปยืนเป็นแบ็คซ้ายได้ เขามีดีกรีติดทีมชาติออสเตรเลียในชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี เคยมีชื่อพบกับทีมชาติไทยในชุดบลูร็อกในศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อกลางปีที่แล้วด้วย แต่น่าเสียดายที่ในชิงแชมป์เอเชียที่กำลังจะลงแข่งขันนั้น เขาไม่มีชื่อติดทีมชาติออสเตรเลียไปลงเล่นในรายการนี้ มาต่อกันที่หมายเลข 23 ไรแอน แกรนท์ แบ็คขวากัปตันทีมวัย 33 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด 22 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ไป 21 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ก็เป็นฟูลแบ็กตัวเก๋าสูง 174 เซนติเมตร สามารถสลับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายหรือขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาได้ เขามีจุดเด่นที่การเติมเกมรุกที่ดุดัน และการครอสบอลจากด้านข้างที่อันตรายมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 37 วิล เคนเนดี แบ็กซ้ายวัย 19 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 2 นัดในเกม ACL2 ทั้ง 2 เกมเลย เขาสูง 186 เซนติเมตร และสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรับ ทั้งเซนเตอร์แบ็กรวมถึงแบ็กขวาด้วย มากันที่หมายเลข 41 อเล็กซานเดอร์ โปโปวิช เซนเตอร์แบ็กวัย 22 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 16 นัด เขาเป็นแบ็กดาวรุ่งสูง 184 เซนติเมตรเขานั้นมีประสบการณ์การค้าแข้งนอกประเทศในเคลีกกับกวางจู FC เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จุดเด่นของเขาคือการบิวอัพบอลจากแดนหลัง มาต่อกันที่หมายเลข 42 คลายชอล เซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 2 นัด เขาเพิ่งถูกดันขึ้นมาจากชุดเยาวชนเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง และได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเอลีก 2 นัดล่าสุดนี่เอง มาต่อกันที่กองกลางกันบ้างมีทั้งหมด 10 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 6 โคลี่โฮแมนกองกลางตัวรับวัย 21 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 16 นัด โดยเจ้าตัวเป็นกองกลางสูง 180 เซนติเมตร จุดเด่นของเขาคือเป็นพึ่งงานในแดนกลางและคอยเบรกเกมตรงกลางของคู่ต่อสู้ มากันที่หมายเลข 7 เอเดรียน เซเกซิส ปีกขวาวัย 20 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 20 นัดทำไป 9 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวนั้นเป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์ร่างเล็กที่สูง 173 เซนติเมตร สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงเกมรุกทั้งปีกซ้ายปีกขวา รวมถึงกองกลางตัวรุก จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัวสูง เขามีความสามารถเฉพาะตัวในการแหวกเกมรับกระชากลากเลื้อยผ่านคู่ต่อสู้ที่แพรวๆมากๆ รวมถึงนั้นเขานั้นมีจุดเด็ดที่เท้าซ้าย เขามักจะเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงประตูให้เห็นอยู่เสมอ มาต่อกันที่หมายเลข 8 อานัส อัวฮิม กองกลางตัวรุกวัย 27 ปีชาวเยอรมันเชื้อสายโมร็อกโก โดยการนี้นั้นเขาลงเล่นไป 21 นัดทำไป 6 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางประสบการณ์สูงที่สูง 175 เซนติเมตร ที่เคยเป็นเด็กฝึกของโคโรนก่อนจะลงเล่นกับหลายทีมในยุโรป ทั้งกับไกเซอร์สลาวเทน ซานเฮาเซนในลีกรองของเยอรมัน เฮอราเคิลอาเมโรในลีกฮอลแลนด์ และเชลิฟของมอลโดวา ก่อนจะย้ายมาเล่นในเอลีกกับซิดนีย์เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง เขาเป็น playmaker ของทีม เขาถ่างออกไปเล่นเป็นปีกซ้ายได้ เขาเป็นคนที่มี vision การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม และการ cross บอลที่อันตรายมากๆ และมักจะเห็นเขานั้นสอดเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษให้เห็นอยู่เสมอ มาต่อกันที่หมายเลข 15 เลโอเซนากองกลางตัวรับวัย 29 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 19 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางร่างเล็กสูง 175 เซนติเมตร เขามีจุดเด่นที่การตัดบอลแดนกลางและการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกค่อนข้างเร็ว เขาเก็บบอลจังหวะ 2 ได้ดี และมีทีเด็ดที่วางบอลยาวข้ามแดนหลัง มาต่อกันที่หมายเลข 17 แอนโทนี คาเซเรส กองกลางตัวรุกวัย 32 ปีชาวออสเตรเลียเชื้อสายอุรุกวัย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไป 21 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติออสเตรเลีย 2 นัดเมื่อฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง เขาเป็นกองกลางตัวรุกตัวเก๋าสารประโยชน์ร่างเล็กสูง 173 เซนติเมตร เขานั้นเคยย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยในปี 2016 แต่เขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมได้ เลยทำให้ไม่ได้เล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าเลยแม้แต่นัดเดียว เขาสามารถถอยไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับ และขยับไปเล่นเป็นปีกซ้ายได้ จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัว และเป็นคนที่สร้างความอันตรายแถวๆหน้ากรอบเขตโทษได้ดีมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 22 แม็กเบอร์เจส กองกลางตัวรุกวัย 30 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 7 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางตัวรุกรูปร่างดีสูง 180 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาจำเป็นได้ จุดเด่นของเขาคือการครอสบอลที่ได้ลุ้น มาต่อกันที่หมายเลข 24 วาตารุคามิโจ กองกลางวัย 18 ปีชาวญี่ปุ่นฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 1 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ในเกม ACL2 ที่พบกับคายา FC เจ้าตัวนั้นสูง 178 เซนติเมตรที่เล่นได้ทั้งการตัวรุกและกองกลางตัวรับ เขาเป็นเด็กญี่ปุ่นที่เติบโตในออสเตรเลียและถูกฝึกฟุตบอลจากอะคาเดมี่ของซิดนีย์ FC เลย และได้โอกาสขึ้นชุดใหญ่ในปีนี้เป็นซีซั่นแรก มาต่อกันที่หมายเลข 27 ลาชลัน มิดเดิลตัน กองกลางวัย 18 ปีชาวออสเตรเลีย โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาได้โอกาสลงเล่นไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น คนต่อมาคือหมายเลข 29 โจเซฟ เลซี่ กองกลางตัวรุกวัย 17 ปีชาวออสเตรเลีย ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 1 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ในเกมบอลลีกภูมิภาครัฐนิวเซาท์เวลส์ เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวาได้ด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 33 มารินฟรานซ์ ปีกซ้ายวัย 18 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 2 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ในเกม ACL2 ที่พบกับคายา FC นอกจากตำแหน่งปีกซ้ายแล้วเขาสามารถขยับไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกได้ด้วย เรามาต่อกันที่กองหน้ากันบ้างมีทั้งหมด 6 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 9 แพทริก คริมาล่ากองหน้าวัย 26 ปีชาวโปแลนด์ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 20 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์โดยเขานั้นเป็นดาวซัลโวร่วมของทีมณขณะนี้ด้วย เขาเคยติดทีมชาติโปแลนด์ชุดเยาวชนทุกชุด และมีประสบการณ์ค้าแข่งกับหลายทีมในยุโรปอย่างกลาสโกเซลติกและฮาเบลเบลเชียวารวมถึงหลายทีมในโปแลนด์และเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับนิวยอร์กเรดบูลด้วย เขาเป็นกองหน้าที่สูง 183 เซนติเมตรเขามีจุดเด่นที่การเล่นกับพื้นที่ว่างในแดนหน้าได้ดี เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี คอยเก็บบอลแดนหน้าและยิงประตูได้เฉียบคมอีกด้วย เรามาต่อกันที่หมายเลข 10 โจโลลี่ ปีกขวาวัย 32 ปีชาวอังกฤษฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 19 นัดทำไป 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์เขาเป็นดาวซัลโวร่วมของทีมณขณะนี้ โดยทำประตูเท่ากับทางด้านของแพทริกคีมาล่าเลย เขาเป็นเด็กฝึกของเบอร์มิงแฮมซิตี้ก่อนย้ายไปเล่นในหลายทีมในอังกฤษ ทั้งกับคันทอปฮัดเดนฟิลด์ทาวน์และนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนย้ายมาเล่นในเอลีกกับซิดนีย์ FC เขาเป็นปีกรูปร่างดีสูง 180 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายและกองกลางตัวรุกได้ จุดเด่นของเขาคือการยิงประตูที่เฉียบคม และการเลี้ยงตัดเข้าในแล้วครอสบอลรวมถึงการปั่นโค้งยิงประตูไปที่เสาไกล นั่นเป็นลูก signature ของเขาเลย คนต่อมาคือหมายเลข 11 ดักลาส คอสตา ปีกขวาวัย 34 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 11 นัด ทำไป 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์หรือเจ้าตัวนั้นเป็นปีกร่างเล็กสูง 172 เซนติเมตรที่ประสบการณ์สูงมากๆ หลายๆ คนคงจำเจ้าตัวกันได้ เพราะเคยค้าแข่งกับทีมใหญ่ในยุโรป ทั้งกับยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกมาแล้ว และเคยติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปมากถึง 31 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จุดเด่นของเขาแน่นอนคือความเร็วและความคล่องตัว รวมถึงสกิลลูกหนังสไตล์แซมบ้า และการครอสบอลจากด้านข้างที่อันตรายมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 20 เตียโก้ ควินเชากองหน้าตัวต่ำวัย 18 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 14 นัดทำไป 1 ประตู หรือเจ้าตัวนั้นเป็นกองหน้าร่างเล็กสูง 176 เซนติเมตรเขามีจุดเด่นที่การเก็บบอลแดนหน้า แต่ว่าในนัดที่พบกับ BU ทั้ง 2 เกมนั้น เขาจะไม่ได้ลงสนามแน่นอน เพราะตอนนี้ตัวเขานั้นอยู่ที่ประเทศจีน เตรียมทำศึกฟุตบอล U20 ชิงแชมป์เอเชียกับทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่เขานั้นมีชื่อติดทีมชาติออสเตรเลียในชุดนั้นไปด้วย คนต่อมาคือหมายเลข 25 ใจเดน คูชาสกี้ ปีกซ้ายวัย 22 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 18 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวนั้นเป็นปีกดาวรุ่งร่างดีสูง 180 เซนติเมตรเขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองหน้าตัวเป้า จุดเด่นของเขาคือการเก็บบอลแดนหน้าได้ดี และลูกตัดเข้าในแล้วยิงประตู แล้วมาที่ทางหน้าของนักเตะซิดนีย์ FC คนสุดท้ายคือหมายเลข 31 โจชัว โซติริโอ กองหน้าวัย 29 ปีชาวออสเตรเลียฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไป 2 นัด เขาเพิ่งย้ายมาร่วมทีมซิดนีย์ FC เมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง เขานั้นเป็นกองหน้าร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตร จุดเด่นของเขาคือการไล่บีบคู่ต่อสู้แดนบน การวิ่งตัวเปล่าเก็บบอลในพื้นที่ว่างแดนหน้า เขาสามารถถ่างออกไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาได้ แต่ตอนนี้นั้นเขามีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบ อาจจะไม่ได้ลงสนามพบกับ BU ในเกมนัดนี้ เรามาดูทางฝั่งผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของทีมซิดนีย์ FC กันบ้าง โดยผลงานในฤดูกาลนี้นะพวกเขาลงเล่นในเอลีกออสเตรเลียไปแล้ว 17 นัด ชนะ 7 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 6 นัด มี 25 คะแนน อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนเอลีก ส่วนในฟุตบอลถ้วยออสเตรเลียครับนั้นพวกเขาตกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในศึก ACL2 นะพวกเขาเข้ารอบมาฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E โดยผลงานชนะ 4 นัด แพ้ 2 นัด มี 12 คะแนน ส่วนสถิติในการลงเล่นในศึกฟุตบอลระดับนานาชาติของซิดนีย์ FC นั้น พวกเขาเคยลงแข่งในรายการ OFC Club Championship ในปี 2005 และคว้าแชมป์สโมสรโอชีเนียได้สำเร็จหลังจากชนะทีม RS Magenta ทีมจากนิวคาลิโดเนียไปด้วยสกอร์ 2-0 และได้ไปเล่นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยในปีเดียวกัน และคว้าอันดับที่ 5 ไปครอง ก่อนที่ออสเตรเลียนั้นจะมาเข้าร่วมการแข่งขันในทวีปเอเชีย และซิดนีย์ FC นั้นก็ได้มีโอกาสลงเล่นในศึกบอล AFC Champions League ไปทั้งหมด 7 ครั้ง พวกเขาไปได้ไกลที่สุดเพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้นในปี 2016 ส่วนผลงานในการเจอกับสโมสรจากไทยในเวทีนานาชาตินั้น พวกเขาไม่เคยลงเล่นกับสโมสรจากไทยเลยแม้แต่นัดเดียว การพบกับ True Bangkok United ในเกมนัดนี้นั้นจะเป็นนัดแรกที่พบกับทีมจากไทยในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลย และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมซิดนีย์ FC คู่แข่งของทีม True Bangkok United ในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในเลกแรกที่บ้านของซิดนีย์ FC ในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ส่วนนัดที่ 2 จะเล่นที่บ้านของ True Bangkok United ในวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆคิดอย่างไรก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ